รัสเซีย แชมป์ U18 ชิงแชมป์โลก 2021 ในรอบ 28 ปี เช็คอันดับที่ 1-16 สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 18 ปีชิงแชมป์โลก 2021 ที่สนามเฟนาดู เมืองดูรังโก ประเทศเม็กซิโกนะครับในวันที่ 30 กันยายน 2564 เป็นเกมในรอบชิงชนะเลิศระหว่างรัสเซียกับอิตาลีนะครับ ซึ่งในเกมนี้เป็นฝั่งรัสเซียนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าตลอดทั้งเกม อาศัยทั้งเกมรุกและเกมรับที่ยอดเยี่ยม และความคล่องตัวเป็นฝ่ายครองเกมได้ดีก่อนที่จะเอาชนะอิตาลีรองแชมป์เก่าไปได้อย่างขาดลอย 3-0 เซต สรุปผลการแข่งขันรัสเซียชนะอิตาลี 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-16 25-17 และ 25-20 นะครับ รัสเซียคว้าแชมป์โลก U18 ไปครองเป็นสมัยที่ 2 นะครับ และเป็นครั้งแรกในรอบ 28 ปี โดยครั้งล่าสุดที่ทำได้คือปี 1993 นะครับ ส่วนอิตาลีนับตั้งแต่ปี 2015 เข้าชิงทุกครั้งเลยนะครับ และได้แชมป์แค่ 2 ครั้ง ส่วน 2 ครั้งหลังนะครับ ได้เพียงตำแหน่งรองแชมป์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปอันดับในการแข่งขันทั้งหมดกันบ้างนะครับ อันดับที่ 1 รัสเซีย 2 อิตาลี 3 สหรัฐอเมริกา 4 เซอร์เบีย 5 บราซิล 6 โรมาเนีย 7 ตุรกี 8 โปแลนด์ 9 อาร์เจนตินา 10 โดมินิกัน 11 ไทย 12 สโลวาเกีย 13 เม็กซิโก 14 เปรู 15 ปอร์โตริโก และ 16 แคนาดานะครับ เดี๋ยวเราไปดูรางวัลบุคคลกันบ้างนะครับ หัวเสายอดเยี่ยม 1 จูเลีย อิตูมาจากอิตาลีนะครับ หัวเสายอดเยี่ยมคนที่ 2 ได้แก่ แมคเคนนา คูเวลเลอร์จากสหรัฐอเมริกา บอลเร็วยอดเยี่ยมคนที่ 1 นาตาเลีย ซูโวโลวาจากรัสเซีย บอลเร็วยอดเยี่ยมคนที่ 2 เฮนา คูตากิสจากเซอร์เบียนะครับ บีหลังยอดเยี่ยมได้แก่จูเลีย วิสโซนีจากอิตาลี เซตยอดเยี่ยมได้แก่วิกตอเรีย คอปซานะครับจากรัสเซีย ตัวรับอิสระยอดเยี่ยมได้แก่เอมมา บาเบโรจากอิตาลีนะครับ ส่วนนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับหรือ MVP นะครับ ได้แก่นาตาเลีย ซูโวโลวาจากประเทศรัสเซียนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ